ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมกลับมาอีกรอบวันนี้ข้าวสวยข้าวสูงใหญ่งามท่านผู้ชมเขางามดีเอานี่ก็คือสระพี่น้องชมสระของว่า เอามาติดตามแนวทางของพ่อพิชัยกันต่อท่านผู้ชมเนาะอ่ะ จะเข้าหรือจะรุดก็เป็นเรื่องธรรมดานะท่านผู้ชมเนาะมีเข้ามีหลุดมีออกนะท่านผู้ชมเนาะเอามาติดตามกัน อ่าพ่อพิชัยงวดที่แล้วอ่าขอโทษขออภัยหลายพี่น้องผู้ชมที่ท่าน อ่านะครับผมงวดนี้ อ่ะมาตามกันติดต่องวดพี่น้องชมเนาะ เข้าก็คือเข้าหลุดก็คือหลุดนะพี่น้องชมเนาะแอดเป็นคนจังซั่นนะครับพี่น้องบ่ว่า อ่ะเขาตลอดบ่แม่นพี่น้องชมเขาคือเขาหลุดคือหลุด
มายังไง
อ่ะมาติดตามกัน
มายังไงเสียยังไง ยังไงก็บอกเขาแม่งเธอนี่เบิร์น
กับ ก็จะไปเอามาเบิดแล้วมาเจ้าแหม่
ฮะ ก็ไปเสียคนตัวเขามาหลายกว่าห้อง
เออเศร้า <laughs>
ย่ำเลยย่ำเลยของเอาสองสู่เธอ
เขาเลย มามาหลายก็เฮาเฮาก็ได้เสียเขา
โอ้ยก็เสียเขาตัวเขาเขาไปใส่ของเขาแม่ ของเขามันแนวมันโห่บ้านนี่
บัด เอาบัดนี้เช่าเสียบัดนี้
มันมาเศร้าเสียไปแล้วมันจำมันขนมาดิ
ว่า
จำไปเลยจำหาที่พอไหล ก็ไปหาน้องของตัวนั้น
ว่า หามาแห้งติ
เออหามาเนี่ยนี่มันเป็นร้อยคน เสียหมื่นสองคนแล้ว
ว่า
ทั้งผัวทั้งเมียคนละหกพัน
โอ้ ปานนั้นบ่
ว้ายมันซื้อน้อยเพิ่ม มันหัน ซื้อสี่สองมาได้ก็ซื้อ ซื้อสี่สองได้โยมันได้บนล่างมันเต็ม
ได้สี่สองซื้อสี่สองบน
อืม
แต่ว่าบัดนี้
สี่สองล่างเขาบ่ให้มันเต็ม
อืม
ซื้อไป สี่สิบตัวหาสิบตัวเนาะ
บัดนี้ถึงเบิดได้ได้จักตัวได้จักได้ได้ประเด็นพอ
ไม่ได้จักบาท
บ่ได้บ่ได้ฮอดทุนคืนบ่พองวดนี้
บ่ให้ไปถือพร้อมเขาบ่ให้นะซุมันถือเขาบ่ให้เนาะ
อืม เอาบ่เป็นหยังพ่องวดนี้
เอาไหมเอาไหม
เอาไหม แล้วก็ตามไหม
มันเอาเก็ด มันเอาเก็ดตัวเดียว
บัดนี้เอาของเจ้าของบัดนี้
เอาระวังเอาเก็ดตัวเดียวบ้าน
เอ้าเจ็ดตัวเดียวมันสิซื้อได้
เอาเอาเก็ดสี่เอาเก็ดศูนย์นั่นแหล้ว
บ่มันเลขวิ่ง <laughs> เอาคุณพ่อพิชัย งวดนี้จะเสียมันได้เจ้าของเนื้อส้มมะ อ่าบ่บ่แลนน้ำพื้นเนาะของงวดวันที่หนึ่ง
เออที่หนึ่งไป
อ่าที่หนึ่ง อ่าแก้มือไหมแก้มืออยู่เด็กบ่ไหวเด้อเนาะ
ว้ายก็ทุกตายแล้วแค่ไว้ซะ เขามาจับมันซื้อมาเป็นจำ
อืม
หกห้า
มันนำไปเอามาเถอะเอามาใส่กันห้อง หนังสือมาใส่ตัวนี้ โอ้หนังสือเลข
อื่นนู่นล่ะ
เออนี่ไปเอามันที่เออมันที่ยี่สิบแม่นบ่
อืม
วันที่ยี่สิบ มันมีเลขอยู่ครบชุดมันไม่มีสามตัวเด้อ
สามตัวก็ครบชุดเดี๋ยวว่า
เอาครบชุดเลยเนาะ
อืม สามตัวนึงเนาะ
เอา
มันครบชุด
ที่เก็ตมันมาจากไหนพอตั้งหลักให้เบิ่งด้วย
อืมบ่บ่ตั้ง
เอามาถ้าผมเฮ็ดคือบ่ได้เก็ต
บ่ได้เก็บตัวไหนมา
เอาดำนี่นี่ทั้งดำนี่นี่
หืม เอา
นี่เลขสามตัวบ่เนี่ย
อืม
โอ้เลขสามตัวพี่น้องบัดนี้ หกเจ็ดสี่ เอากดเขียนติดกันเนาะ มึงเนี่ย ปานหางวาวหั่นนี่
อ๋อมีแค่นี้มีสามตัว
มีสามตัว อันนี้บนหรือล่างนี่
บน
บน เอาบัดนี้ล่างทุกพ่อ
ล่าง
ครับผม
ล่างเอาตัวเดียวเลยเนาะมันจะค่อยมัน
หางเดียวกันแค่เนี่ย ครับผม
หกสามหกสอง
อืม
โอ้ คุณพ่อวิ่งกันแขนวิ่งตัวใดพ่อ
วิ่งเก็ต บนล่างรถ
วิ่ง
วิ่งเก็ต
เจ็ด
อืม
บอรอแล้วพี่น้องเด้อ
อืมบนล่าง
บนล่างไปเลยครับผม ปาด
บ่
งวด งวดนี้
บ่บ่บ่ได้เอาตัวอื่นดิ
วันนี้เอาของของคุณพ่อเองเล่นบ่นี่
อืม
เอา
โอ้ยหลายแนวหลายแนวเดี๋ยว
พ่อไปหลายมันหลายเนาะ
อืม
บัดนี้ คุณพ่อให้มาหก เจ็ดสี่
แล้วตัวตัวนั้น
ถ้าตัดเลนสองตัวก็เจ็ดสี่เจ็ดสองเจ็ดแปด
มีสามตัว
บัดนี้ถ้าถ้าล่าง
ล่างมีเท่านั้น
ล่างหกสาม
หกสามกับหกสอง
หกสอง อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเติม เติมสีสันให้ก่อนพี่น้อง
แต่ว่าศูนย์นี่ ถ้ามันเป็นเป็นเจ็ดศูนย์ตัวเดียวดิ ก็ต้องเอา ผมว่ามันมันมาไปแม่มันเทียมไหม
นี่เนาะครับอ่ะบนล่าง
บนล่าง
เอาคุณพ่องวดนี้เลขที่สวยงามมากพี่น้องชมเลขที่สวยงามมาก
เอาเก็ตสู่เขาเลย
อ่ะ งวดนี้อ่าบนมาเจ็ดทั้งบนทั้งล่าง คุณพ่อให้บนล่างไปแล้วครับพี่น้อง งวดนี้งวดนี้บอแลน้ำขเจ้าเนาะพ่อเนาะ
บ่บ่แล่นของเขา
เอาของคุณพ่อเนี่ยของคุณพ่อกับเขาอยู่แต่จนยังคือไปเอาน้ำผู้อื่นสนอก
ปืนปืนว่าเขาแน่เขาเนาะจำเนาะ
เนาะ
อืม
ผลสุดท้ายจะสู่คุณพ่ออะไรคือเก่า
เอาสองก็คักเนาะ
เนาะของคุณพ่อมาสอง
เออเรียก
เอาสองก็คักเนาะเลขนะเอาสองมาหาแล้วมาใส่สองก็ยังว่าอยู่
อืม
บัดนี้มาใส่เจ็ด
อืม
อันนี้มาใส่เจ็ด
งวดนี้หามาใส่เจ็ด
เออ
งวดที่แล้วหามาใส่สอง
เออ
ของคุณพ่อติดสอง
อืมบัดนี้ติดเจ็ด
มันก็มาสองล่าง
อืม
หลักหน่วย
บ่เห็นว่าเป็นหลักสิบครับเนาะ
ว่าเป็นหลักสิบมันมาหลักหน่วยเสยติ
มาหลักหน่วยก็บ่เป็นหยังนี่ว่าเลขกลับไปกลับมาซื่อเนาะ
เออ เกิดแล้วมันไปไปมาได้
เฮาจับเจ็ดสองเจ็ดเฮาก็จับจับตามชุดมันมันมันเป็นสองเจ็ดสองห้าสองสี่
บัดนี้ ครับ ครับผม
นี่เฮาน่ะ บาดมันออกตัวกลับ
อืมมอกสุกกลับเนาะ
มันออกตัวกลับ
งวดงวดนี้คือสิอยู่หลักสิบตายตัวแล้วพอเนาะบัดเนาะ
ตัวตัวหกอยู่หลักสิบ
ตัวหกอยู่หลักสิบ
เรียกล่าง
อืม
เรียกล่างอยู่หลักหก
เจ็ดนี่ก็สิบ่หลักสิบคือเก่าว่ะบน
เก็บเจ็ดกับหลักสิบด้วยกัน
เจ็ดกับหกนี่อยู่
เอออยู่หลักสิบหลักสิบ
โอ้ หกหกนี่มาล่างมันบ่พอ
อืม เสียงเสียงเรื่องอะไรกัน
อืม
ฟันเดียวอ่ะ
ไอ้ก็คือกูให้มึงฟังนั่นล่ะ
อืม
เอาเอากว้างซั่นนั่นนี่ บ่ทันรู้เด้ เอฟ ซี บ่ทันรู้เด้นี่วางใดก่อฝันวางใดก่อพ่อ
ฝันฝันว่านั่นเสียงเลขแล้วฝันว่านก มาจับอยู่กกไม้สูงสูงคนนี้กกไม้แห้งเด้
โอ้นก
อืมกก
มันสิบ่เป็นเรียกบนซะบ่ซั่น
กกไม้แห้ง นกน้อยหลายจับอยู่เทิงบักบักผู้ชายอยู่ทางใต้มันเอามือชี้จีดีจีดีอยู่
ชี้ใส่นกน่ะ
พ่อใหญ่พ่อใหญ่นกนี่หลายหลายเจ้ามีปืนบ่ว่าซั่น
อืม
โอ้ยกูบ่มีปืนแล้วแต่กี้กูก็มีเนาะว่าซั่นมีปืนจับบ่มีมือหั่น
อืม
ถ้ามีปืนก็ยิงบาทเดียวนะสูมันสิบ่ถือปั๊บว่าซั่น โอ้ยมันก็ถือเอานกหลายไปซั่นว่าจังซี่ผู้ชายบักผู้ชายว่าน่ะ
อืม โอ้มันก็ถือที่นกหลายปานนี้ติ
เออมันว่าถือว่าซั่นถือยิงบาทเดียวก็ถือเบิดแล้วเนาะนกอยู่หั่นซั่นดอกมันก็ได้ลาบแล้วเฮาว่าจังซี่หูเมียขึ้น
อืม
ก็เลยมันเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเลข
เจ็ดหนึ่งคือบ่จับพอ
บ่มันแค่ว่า เจ็ดกับหนึ่งมันสิว่ามันกัน
อ๋อ
โอ้ว่าเก็ดกับหนึ่งมานำกัน
แค่ว่ามันเป็นจังซี่ไปศึกษามาแล้วมันได้ก็เจ็ดกับหนึ่งเจ็ดกับหนึ่งสิปูซุมมีดีก็มาเจ็ดกับหนึ่ง
โอ
อืม้
เขาเลยว่าเจ็ดกับหนึ่งมันสิว่ามันกัน
ครับ
ผ่านมามันจะมาสอง
เจ็ดสอง
เจ็ดสองเจ็ดแปดนั่นดิ
อืม
ตัวเจ็ดสี่นี่แน่นกว่าหมู่
เจ็ดสี่นี่แน่นกว่าหมู่
อืม
มันคงกว่าหมู่
แต่ว่าเขาเฮ็ดแล้วตัวเจ็ดสี่มันแน่นกว่ากัน
โอ
เน้นก็เจ็ดส้อง
อืม
ก็แสดงว่า
สูตรสูตรมัน
เน้นเจ็ดสี่ตัว
นั่นละแต่ว่าเขาบอกแต้มก็ไม่เจ็ดนี่หรอบ่ามันเป็นเจ็ดสองเจ็ดศูนย์เจ็ดสี่เลยแต้มเนาะ
อืม
แต่ว่ารอหนังสือเดี๋ยวเขาบอกแต้มมากเกินกันแน่กันยังดีเลย
ผมมันอย่างว่าจะฟังมาถามผมว่าไปรู้เจ้า
แต่ว่าก็ต้องจะต้อง เน้นเน้นที่ตัวที่สี่เจ็ดสี่นี่เนาะ
เน้นตัวเจ็ด
เออ เจ็ดสองนี่เป็นตัวร่อง
อ่า
เอาสรุปแล้วสรุปแล้วคุณพ่อก็บ่ให้หลายหางเนาะพ่อเนาะ
อืมอืม
อืม
ก็
ตัวเจ็ดนั่นล่ะ
ก็หกเจ็ดสี่ถ้าเลขสามตัว
อืม
เลขสองตัวก็เจ็ดสี่เจ็ดสองเจ็ดแปด
มันเป็นหกเจ็ดสี่ เต็มเต็ม
หกเจ็ดสี่
อืม
ถ้าเลขสามตัวหกเจ็ดสี่เนาะพ่อเนาะ
หกเจ็ดสี่
แต่หนักที่สุดนี่คือตัวนี้เนาะพ่อ
เออตัวหนักตัวเจ็ดสี่เจ็ดสอง
นี่ตัวนี้นะกโมเนาะ
เออตัวเจ็ดสอง
สองตัวนี่ครับผม บัดนี้ถ้าล่างบัดนี้ทั้งสองตัวเลยเนาะพ่อเนาะ
เออ
ทั้งสองตัวเลย
มันก็สำคัญนั่นล่ะแค่ว่ามันมันหนีบ่ได้ดอกเลขรอบนี้
นี่ครับ อืม
บ่บ่ต้องบ่ซื้อเท่านี้ บ่ได้ซื้อหลายตัวดอก
บัดนี้บัดนี้เศร้าเศร้าฟังเนาะบัดเศร้าฟังเลข
บ่เรียกผู้อื่นมาสั่งได้ก็สั่ง
ทั้งอื่น มันสิดังมาไสก็ช่าง
โอ้ยเลขเขามาหนึ่งมันบ่มีดิตัวแปดสามมีแต่สามแปดนี่ล่ะ
<laughs>
ตัวสี่สองมันมีจักเม็ดนี่ก็หลายตัวนั่นตัวสี่สองของสี่นี่
เนาะ อืม
มันไปเบิ่งบ้านของเขาเขาแน่ก็เฮามันบ่มีก็เฮาอยู่ใจอ่อน
ครับผม
เพราะฉะนั้นก็ย่องเฮ็ดตัวเดียวนั่นเนาะ
อืม
ได้ก็ไปซื้อตัวแปดสามแปดสามแปดนั่นมันว่าตัวแปดสามเขาตัดมาใหม่ผีเขาตัดมาบายผีเขามาตัดใหม่
ครับผมเขาตัดให้
เขาไปตัดมาแต่มันแว่ง
อืม
มันมีเลขอยู่เท่าไหร่แปดตัวบ่เขาตัดมา
เจ็ดตัว
ก็บ่มีเหรอกี่ตัวอยู่แต่มันบ่มีสองสี่ก็ไม่แต่เนาะ
อืม เจ็ดนี่วิ่งเลยเนาะพ่อเนาะ
อืมเก็บโอเค
เอางวดนี้คุณพ่อ
โอเค
วิชัยให้ เอฟ ซี แคปหน้าจอไว้ให้อีกรอบหนึ่ง นะครับผม
ซื้อหลายรถไปอยากรวยซื้อเซ็ตเจ็ดสี่รถ
เก็บซีรถพ่อ
อืม
โอ้ย แอดสิบ่ได้ซื้อนำสิบ่น้อบาด
<laughs> ไม่ซื้อกระดำ
อืมบ่ซื้อก็ตามแต่ว่าสิซื้อตัวนี้
สิซื้อตัวนี้หลาย
เก็ดซีตัวเจ็ดซีนี่มาหนักกว่าหมู่
นี่แหละจะซื้อซุ้มนี่ล่ะ ซื้อซุ้มเขียนไว้
ครับผม
มันมีเลขเท่านี้
อืม
มันพลาด
อ่ะครับท่านผู้ชมแคปหน้าจอจัดร้อยแล้วพี่น้องเนาะ วิ่งบนล่างเจ็ด เม็ดเดียวแข็งแข็ง แข็งช้ำไหนแข็งช้ำหมกหวก
พุ่นละ โค้งสุดท้ายโค้งสุดท้ายจังมันจังค่อยสิคักกว่านี้
โอ้มีโค้งสุดท้ายอีก
โค้งสุดท้ายตัวเขาบอกเต็มมาใส่กันแม่เนาะ
โอ้โค้งสุดท้ายนี่พ่อจะเน้นให้
โอ้ยเจ้า
บนหางเดียวล่างหางเดียวได้ไหมพ่อ
เออเจ้าเจ้าหนังสือตัวมาใส่ประกบใส่บัน
ครับผม อ่ะคอยรอลุ้นนะพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมโค้งสุดท้ายมีอีกรอบ ทำนี่ต้นคลิปก็เอาไปจัดกันพี่น้องเจ็ดสี่
ตัวนี้ต้น ไปซื้อไว้รถอันเขาขายให้เขาบ่คันขายเลยไปซื้อบ้านเขาบ่ขาย
อ่าหก หกเจ็ดสี่ เจ็ดสี่เจ็ดสองเจ็ดแปด
ว่ามันคุยกันล่ะ
ล่างหกสามหกสอง วิ่งเจ็ดบนล่าง เอาละครับผู้ชม
เด็กน้อย
ขอให้โชคดีกันทุกคนด้วยพี่น้องเด้อ
เขาจะซื้อบัญชีให้ไหม
สวัสดีครับผม
ก็สิเอาเบอร์เก่าใส่นั่นล่ะ
แคปได้